สวัสดีครับทุกคนผม Zalvo นะครับ และนี่ครับจะเป็นคลิปพิเศษที่ไม่ได้ทำมากันสักพักแล้วครับ คือแบบเป็นคลิป montage Zalvo รวมช็อตฮาช็อตตลกช็อตมึนของ Zalvo ในการเล่น TFT Set 9 กับ 9.5 นะครับ ไม่ได้ทำแบบนี้กันมานานละ ซึ่งตลกดีผมทำแบบนี้ครั้งแรกแบบเอาช็อตแปลกๆฮาๆมารวมกันเนี่ย ตั้งแต่ตอน TFT Set 6 หรือ 6.5 นี่แหละ ฉลอง 1,000 sub และตอนนี้นะครับมาถึง 10,000 กว่า sub แล้วด้วยก็ต้องขอบคุณทุกคนมาก หวังว่านะครับทุกคนจะติดตามกันต่อไปดู TFT กันต่อไปนะครับ ทางผมเองจะพยายามช่วยให้เกมนี้นะครับ น่าสนใจสนุกเข้าถึงง่ายทั้งไกด์ทั้ง gameplay ต่างๆ ทั้งคลิปให้คุณนะครับกับผมได้เล่น TFT เซตตอนนี้เซตอื่นๆ ให้สนุกกันไปด้วยกันเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนขอบคุณคุณเลย ใช่ครับคุณเลย มึงเลยที่ติดตามกันมาตลอด TFT Set 9 และ 9.5 นะครับ เจอกันต่อไม่ได้ไปไหนนะครับ เจอกันต่อใน TFT Set 10 และต่อต่อไปนะครับ วันนี้ Zalvo ไปก่อน บ๊ายบาย
อาลีไม่จำเป็นก็ได้ปะไม่ลงอะผมไม่ลงอาลีหนึ่งดาวของเปล่าแน่นอนอะ ผมไม่เอาอาลีหนึ่งดาวแรกแน่นอนอะ
A few moments later.
นี่นี่นี่ มันไม่ง่ายนะครับที่คุณจะชาญฉลาดแบบ Zalvo คนนี้เนี่ย อันนี้สายออฟฝึกชีพนี่ นี่ แล้วอาลี บึ้ม มึงหลอกกูมึงหลอกกูมึงหลอกกูมึงเลยมึงเลยมึงเลยใครซิลโก้2ดาวแพ้อาลี1ดาวใคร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 มึงใช้ความที่กูอ่อนซ้อม TFT มาหลอกกูใครคนไหน กูอ่อนแอกูไม่ได้เล่น Sorcerer มานับหลายปี กูเลยโดนหลอกง่ายหลอกล่อง่ายมึงเลย มึงให้กูเป็นลูกไก่เป็นหนูทดลอง เป็นลูกไก่ในกำมือ Thank you give me your money Thank you Give me your money แพ้อีกรอบหนึ่งก็ดีครับเราจะได้แบบ stack ต่อไปแบบมันจะได้แบบแพ้เยอะกว่านี้แพ้8ถือว่าดีมากๆล็อก ถ้าผมล็อกไปเมื่อกี้เราคงไม่ได้อาเฟลิออส2ดาวเลยครับมันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างโอเคกว่ามากเลยครับ กูจะได้ไก่3แล้ว มีคนเล่นไก่ปะอ๋ออะไรอ่ะ
นโยบายเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาท คนที่จะได้ก็คือ
อ่ะครับทากอน4ไม่ใช่ทากอน2แล้วก็ชาโดว์ไอ4ดัมมี่ใช้ skill ดิ นี่ <laughs> ดัมมี่โอ้โห แล้วมันเป็นลุมยิงดัมมี่วะ ดัมมี่ติดโลก ดัมมี่ติดโลกแล้วมันไปด้านหลังด้วย ลาปิดไฟกุนซูไม่เอา โอ้ โอ้ กูรวย แต่ max level คือ7แต่ว่าอย่างที่บอกแหละครับการได้ตาหนึ่งอันอ่ะมันไม่ง่ายเลยนะ รักจีใครอ่ะรักจีใครรักทำอะไรอ่ะรักจีใครกูเห็นนะมึงจีใครอ่ะรักมึงไม่จีใครเลย เฮ้ยมึงจีใครอ่ะ ไอ้รัก เฮ้ย ผมเห็นนะไม่ใช่กูไม่เห็นนะผมเห็นตัวละครแล้วไม่รู้อยู่ด้านซ้ายมืออันตรายครับผม เตลี่นะครับกูให้เลย15วิ15วิตายแน่นอน เอ๊ะรอบนี้ผมแจกโค้ดยัง รอบนี้ผมลืมแจกโค้ดปะ อุ้ย What the fuck กูแพ้ได้ไงอะ กู4 ดาวเลยนะเว้ย กูตายได้ไงอะ ขอเทดิอุ้ยขอป๊อปปี้4 ดาวหน่อย อุ้ยขอป๊อปปี้4 ดาวหน่อย แล้วนี่ไงลงทีหลังไงขอป๊อปปี้4 ดาวอ๋อไม่4 ดาวอ่ะไม่4 ดาวอ่ะไม่4 ดาวอ่ะอ๋อต้อง item เท่ากันต้อง item เท่ากัน อย่าตาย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  ไม่น่าลบหลู่เลยไม่น่าเล่นเลยอย่าตายอย่าตายอย่าตายเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง last stand last stand last stand เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งสองหนึ่งคนหนึ่งก็เหลือหนึ่ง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  โอเคได้อยู่กูไม่ต้องไปเล่นอะไรก็ได้กูไม่ต้องเล่นเลยกูจะไปเล่นทำไมเนี่ยกูเล่นอะไรของกูฮะ ผมไม่ชอบเวลาตัวละครแท้โดนเตะมันเสียความรู้สึกอะคือมันไม่ได้ตายอะมันโดนเตะผมรู้สึกเสียความรู้สึกไหม เราไปดิเราไปดิเราไปได้อยู่เรา
Call an ambulance! But not for me!
นี่ นี่โอ้โหลวง backline ด้วย เรายังลวง backline ได้อยู่ ฉลาดมากบุ๊ก เฮ้ยไฟเฮ้ยใครไฟรู้ว่าเฮ้ยมึงเลงใครอ่ะ เฮ้ยจะลอยกูเหรอโหลอยไปเวท impossible ไอ้เหี้ยลอยไปเวทแม่ง impossible มากอ่ะโหผมดูผมไปตรงไหนได้บ้างเนี่ยโหแม่งไม่มีทางโดนไปเวทผมอะดูว่ากูไปตรงไหนได้ไอ้เหี้ย กว้างขนาดนี้จะ ทำได้แล้ว ถ้ารอบนี้กูไม่สามารถทำเอทอก3ดาวได้กูเรียกว่าเซาใหม่ได้อีกรอบเลยกูอนุญาต แต่ถ้ากูสามารถทำ ไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหนมันไม่ได้หมดเกมมันไม่ได้หมดเกมมันไม่หมดเกมกูคือผู้ทำเบเวต3ไม่นานนี้เลย recently ใจแค่เอทอกตัวเดียวมันจะหายไปไหนอะ โอ้โอ้ ไอ้กิ้งกือ ไอ้กิ้งกือโสโครก อย่าหวังว่ารอบนี้จะชนะพลังแห่งชุลิมันได้เดมาเซียได้มันกระจอกแพ้กิ้งกืออย่างเจ้าแต่ชาวชุลิมันทุกคนไม่ยอมสยบต่อกิ้งกือหรอกตายซะ <laughs> แม่งูจะอยู่ทาง ขวาผมจะส่องเยอะส่อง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 ไมเกมแล้วไปทางขวา และแม่งจะโดนหลอกให้ไปทางซ้ายให้ไปทางขวา นี่ ไม่เกมไงไม่เกมไม่เกมไม่เกม Telepathy Creative Variety ที่นี่ที่เดียว กูรู้ จริงจังกูจริงจังไง จริงจังไงกูจริงเพราะกูจริงจังไง เพราะคนมันจริงจังไงเพียที่หนึ่ง กูไม่ต้องการให้เชนตายแคนแรกอะประดิ
Double kill.
ปัญญา ดูบอกยีเดียอะไรวะ ปึ๊บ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 โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเนี่ยอาเฟริออสมันก็ช่วยอาเฟริออส skill เซริยิง เนี่ยแล้วก็แท็กไอ้เหี้ยมันใช้ได้ มันใช้ได้ แล้วมันดีมาก เซริมันยิงชิ่งตัวละครกองหลังใกล้ตายแล้วเดินใครของใครกูปะ น่าจะกูใช่ไหมเมื่อกี้เขาเป็นเกวนปะ ใครอะ เอา อะเสี่ยววิ เสี่ยววิ มันจะเจ็บมากๆมันจะโดนแบบมันจะโดน damage passive ชึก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 เฮ้ยผมเจอเคาน์เตอร์นีล่าแล้วคุณ เบเวต2ดาวแล้ว3 LC ครับ เล็กไฟหายไปแล้วเล็กไฟเมื่อกี้อยู่นี่เลยปึ๊บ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  ปึ๊บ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 โอ้ยใส่เดี่ยวอยากใส่เดี่ยววะอยากใส่เดี่ยววะงำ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 นี่ โอ้ยอยากใส่เดี่ยว Holy shit ตัวอะไรโผล่มา ไม่น่าแพ้หรอกหมา กูชนะนิล่า กูแพ้เอท็อก แต่กูชนะนิล่า เอาละครับทุกคนลักซ์อาลิ แล้วก็เคล แล้วก็เหล่าแทงรับตีนทั้งหลาย ฆ่าทุกคน เดมาเซีย เราไม่เตี้ย เราไม่เอาเวท เรากินผักกระเฉดแต่ไม่เล่นเวทแน่นอน ที่ผมจะขอบ่นเลยนะแต่คือกูด่าอยู่แต่กูเสียตังค์มาอยู่แต่นั้นกูมีสิทธิ์ด่าด้วยเพราะตอนนี้ไม่ได้ทำเกมเนี้ยครับหลักการกาชาห่วยมาก อันนี้คือพูดแต่ก็กำลังเปิดอยู่นะจากนั้นแบบดูไม่บูลลี่เนาะ คือกาชาเนี้ย มันเป็น Little Legend มันเป็นตัวละ เกมดีมากเกมดีมาก I love TFT From of Poro Oh my god กูมาเลือกทำช่อง YouTube ถูกมาก ฟึบถ้ารอบนี้กูไม่ที่หนึ่งกูจะเต้นไก่ย่างตามไอ้ไก่นี่ตรงนี้ right here right now รอบนี้แหละกูที่หนึ่งแน่นอนถ้ารอบนี้กูไม่ที่หนึ่งกูจะเต้นตรงนี้เลย
A few moments later.
ปึ๊บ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 โอ้มันควรจะโชคร้ายมากเลยนะครับถ้ากูต้องเต้นไก่ย่างแล้วกูแหว่งหนึ่งทั้งหมดในเกมเดียวกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮ่า ฮ่า อะไร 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 อะไรอะอะไรอะอะไร
ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา มันจะถูกไม้เสียบ มันจะถูกไม้เสียบ